โดยมาเริ่มเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะคะกับเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่อยู่กับคนไทยมานานสรรเสริญพระบารมีนั่นเองใครจะทราบว่าตอนนี้นี่มาอายุถึงหนึ่งร้อยปีแล้ว
ค่ะ อ๋อฮะ โอ้โห
อื ม
ต้นกำเนิดนะคะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะในเนื้อร้องที่เราเห็นเนี่ยนะคะความเป็นมาเป็นไปเนี่ยคือตั้งแต่แรกเขาบอกนะคะก่อนที่เราจะใช้เพลงชาติเนี่ย
อืม
เราใช้เพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงหลักนะคะที่แสดงความเป็นองค์แทนหรือตัวแทนของความเป็นชาติผ่านสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งเพลงในสมัยก่อนเนี่ยนะมีหลากหลายฉบับมากๆแต่ว่าเนื้อร้องในฉบับปัจจุบันที่รู้จักกันดีนั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้พระนิพนธ์นะคะเนื้อร้องประกอบและก็บรรเลงครั้งแรกที่ศาลายุทธนาธิการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ
อืมซึ่งต่อมานะคะเมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะคะก็ทรงนำเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยมาพระราชนิพนธ์คำร้องขึ้นใหม่
ค่ะ อ๋อฮะ
โดยก็ทรงรักษาคำร้องเดิมเอาไว้เกือบทุกอย่างเลยนะคะยกเว้นแค่ช่วงคำร้องในท่อนสุดท้าย
อ๋อ
ที่เดิมเนี่ยเป็นดุจจะถวายชัยชนี้เปลี่ยนเป็นดุจจะถวายชัยชโยแบบที่เราได้ยินกันเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะคะ
อ๋อฮะ ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกซึ่งก็บอกอย่างที่บอกไปนะคะว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยมีอายุครบหนึ่งร้อยปีในปีนี้พอดีเลย
อือหือ ใช่แล้วค่ะแต่จริงๆแล้วชาวไทยของเราเนี่ยนะคะเราได้ยินกันเป็นประจำอยู่แล้วเวลาเข้าโรงหนังเวลามีมหรสพต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับมูลนิธิร้อยใจไทยนะคะจัดทำภาพยนตร์เพลงสรรเสริญพระบารมีในวาระครบหนึ่งร้อยปีซึ่งก็จะมีการรวบรวมเอาเหล่านักแสดงมาแสดงความจงรักภักดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ อืม
แปดสิบหก พรรษาค่ะ
อีกทั้งนะคะ True Insight ค่ะก็ยังมีบทสัมภาษณ์นะคะของแมรี่ อึ้งรังสีค่ะซึ่งก็เป็นหญิงชาวต่างชาติเพียงคนเดียวเลยที่มีโอกาสขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในรูปแบบสามมิติให้คนไทยเกือบทั้งประเทศได้ฟังผ่านหูค่ะโดยไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นชาวต่างชาติซึ่งก็นับว่าเป็นภารกิจที่ยากและภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของเธอเลยล่ะค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน
นพระภูมิบาลบุญญาดิเรก
เอกบรมจากลิน
พระสยามินพระยศยิ่งยง
เย็นศิระเพราะพระบริบาล
ผล พระคุณทารักษา
ปวงประชาเป็นสุขสันต์
ขอ บันดาลถ้าประสงค์ใด จงสลิด ดัง หวังวัดหฤทัย
ดุจจะถวายชัย ชัยโย
นอกเหนือจากการมีความหมายมากสำหรับคนไทยแทบจะเป็นเพลงชาติเพลงที่สอง นอกจากนั้นมันก็เป็นเพลงที่ไพเราะมากนะคะเป็นเพลงอมตะของมันได้อยู่แล้วไม่ต้องมีความหมายอะไรมากมายก็แค่ฟังเพลงก็ก็รู้ว่ามันเป็นเพลงไพเราะอยู่แล้วแต่ถ้าเพิ่มความหมายของเพลงไปด้วยก็มันมันก็กลายเป็นเพลงยิ่งใหญ่เพลงหนึ่งของของแน่นอนของเมืองไทยแล้วก็ของของโลกด้วยนะคะ ข้าวรพุทธเจ้า อาวมโนและศิรกรานเป็นเกียรติมากที่ที่ได้รับโอกาสมาร้องเหมือนกับว่าร้องแทนคนไทยอ่าก็เลยไปไปศึกษาอย่างลึกซึ้งความหมายของเพลงเพื่อจะได้แต่ง arrangement ใหม่คือคือ Mary ก็แต่งเอง arrangement ใหม่เป็นสีแนวมันสำคัญมากที่จะต้องเข้าใจความหมายของเนื้อร้องเพื่อมันจะได้เหมาะกับทำนองด้วย แมรี่ก็ ปรึกษากับสามีที่เป็นคนไทยด้วยให้เขาสอนความหมายของแต่ละคำแล้วก็ให้เขาสอนการออกเสียงที่ถูกต้อง <laughs> เพราะเรื่องนี้สำคัญมากมันต้องชัดมากแล้วขอบอกว่าภาษาไทยร้องยากที่สุดในในส่วนภาษาทั้งหมดที่แมรี่เคยเคยเรียนมาเพราะมันต้องสื่อสารทั้งความหมายแล้วก็มีภาษาไทยก็มีเสียงสูงมีเสียงต่ำมีอย่างนี้คือมันต้องสื่อสารเสียงเหล่านั้นด้วย ไปไปมามาตั้งนานแล้วเริ่มจะเข้าใจทำไมถึงคนไทยมีความรักความภักดีความเคารพมากถึงขนาดนี้ชื่นชมในทั้งประเทศไทยและในหลวงด้วยที่ท่านเป็นผู้นำ ที่เยี่ยมของโลก คนหนึ่ง
คือทุกครั้งที่เราได้ยินเนี่ยเรารู้สึกแบบปลื้มปิติเนอะ
ใช่แล้วก็ขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินนะคะเวลาเข้าโรงหนังหรือว่า
อืม
มีเพลงนี้ขึ้นมาทีไรรู้สึกโอ้โหขนลุกซู่
ใช่ รู้สึกภูมิใจนะที่เราเกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็มีพ่อหลวงนะคะ อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอืม
อืมใช่แล้วนะคะแล้วก็เอ่อเมื่อกี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดด้วยนะคะสำหรับเพลงสรรเสริญพระบารมีครบรอบหนึ่งร้อยปี
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม